ซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านครับ อ่า พี่พี่พี่คนรวยนะครับ พี่คนรวยอยากอยากจะรู้มากกว่านี้นะครับ ไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะฮะซื้อที่ ซี เอ็ด Book นะครับ ซี เอ็ด Book ทุกสาขานะครับ ร้านดอกหญ้าร้าน บี ทู เอส นะครับอ่าพี่มนตรีขึ้นมาแล้ว เย้พี่มนตรีมาช่วยอะไรผมแน่นอน <laughs> อะไรผมแน่นอน <laughs>
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่
ผมขอไปตั้งแต่ตอนคุณเจมส์พูดถึงเรื่องของค่าอ่าครับผมได้ยิน
อ้าว ท่านพี่มนตรี อ๋อผมใส่ไมค์ผมเลยไม่ได้ยิน เออว่ะ
ครับ โอเค ขอถอดไมค์ออกเนาะ
ครับ
คือเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าถ้า
ครับพี่ใช่ต้องเอาไมค์ออก
โอเคถ้าพอเราเป็นเจ้าของห้างเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราเป็นเจ้าของร้านค้า ใช่ไหมครับเพื่อนๆลองนึกภาพนะครับตอนนี้ประชุอ่าจำนวนประชากรของไทยหกสิบล้านคนเนาะเจ็ดสิบล้านคนเนาะ
ครับ
แล้วแต่ละคนใช้จ่ายเดือนละห้าร้อยบาทต่อเดือนน่ะ ค่าการตลาดตรงนั้นเดือนละสามหมื่นห้าพันล้าน ใช่ไหมเจ็ดห้าสามสิบห้าสามหมื่นห้าพันล้าน
ครับ
ปีละเท่าไหร่อ่ะก็ปีก็ปีละสามแสนสี่แสนเหมือนกับคุณเจมว่าใช่ไหมครับสี่แสนล้านต่อสี่แสนล้านต่อปีอ่ะค่าอุปโภคบริโภคอะครับ แล้วทีนี้ค่าการตลาดไปอยู่ที่ไหนเพื่อนๆค่าการตลาดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยไปอยู่ที่ใคร ไปอยู่ที่เซเว่นไปอยู่ที่บิ๊กซีไปอยู่ที่โลตัสใช่ไหมอันนั้นนะคือเขาเขาคือเจ้าของห้าง ออฟไลน์ แล้วเจ้าของห้างออนไลน์อ่ะก็คือ Lazada คือคือ TikTok คือ พวกนั้นใช่ไหมครับ และทีนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของห้างได้อ่ะ พอเราเป็นเจ้าของห้างเราจะสร้างเราจะเอาค่าการตลาดตรงนี้มามายังไงที่จะอยู่ในกลุ่มของเรา ตรงนี้ไม่มีกรอบของภาพลักษณ์ครับเราคือเอาเรื่องจริง มาให้เห็นโดยทั่วไป ไม่เข้าใจคำไม่เข้าใจคำไม่เข้าใจผมพูดนะทีนี้ที่พี่ตีกดขอขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆจะได้เห็นว่าค่าการตลาดของเราอ่ะในห้างเราอ่ะเอาในห้างของเซเว่นแล้วกัน ในห้างของเซเว่นปีนี้ค่าการตลาดเขาของเขาทั้งปีของเขาสองแสนกว่าล้านนะครับเพื่อนๆเซเว่นที่มันเป็นร้านสะดวกซื้ออ่ะ อ่าแล้วทีนี้ถ้าเรามีร้านของเราบ้างดีไหม เป็นร้านที่สามารถขยายสาขาได้แบบเซเว่นแต่ไม่ต้องลงทุนเป็นร้านแบบเซเว่นอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนเป็นล้านล้านบาทแบบเซเว่นอ่ะ แค่ลงทุนหกร้อยล้านของคุณเจมส์ แล้วเราเป็นเจ้าของเจ้าของร้านค้าที่อยู่ในอากาศไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ไม่ต้องจ่ายค่าพนักงาน ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ไม่มีสต็อกไม่มีต้องทำสต็อกผลิตภัณฑ์ในร้าน ตอนนี้พอเราเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เมื่อเราทำให้คนรู้ว่าในร้านของเรามีอะไรบ้าง <coughs> มันเป็นหน้าที่ของเราอะครับ อ่านะครับเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้นะครับคนรวยใส่ทองคุณโรจน์อะไรพวกนี้ครับเราจะรู้เลยว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของร้านได้ เราเป็นเราเป็นเจ้าของห้างร้านได้เท่ากับว่าเรามีโอกาส แต่ทีนี้ ปัญหาหลักก็คือเราจะทำอย่างไงให้ร่างให้ห้างร้านของเราเป็นที่รู้จักของจำนวนคนมากขึ้น แล้วห้างร้านแบบห้างห้างเจมเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่พี่มนตรีอยู่ยะลา แล้วมีเพื่อนอยู่ที่โกลกมีเพื่อนอยู่ที่เชียงใหม่สามารถที่จะมาช้อปปิ้งในร้านของเราได้อะ นี่คือข้อได้เปรียบเพื่อนๆแล้วทีนี้ถ้าเรามีเพื่อนอยู่สมมติคุณเจมส์ตอนนี้คุณเจมส์อยู่อยู่หนองคายใช่ไหมถ้าคุณเจมส์เปิดเซเว่นที่หนองคายพี่มนตรีจะสนับสนุนปลาร้าของห้างคุณเจมส์ได้ไหมในรูปแบบเดิม
ไม่ได้หมดสิทธิ์เลยพี่
แต่ตอนนี้พี่มนตรีสามารถช้อปปิ้งน้ำปลาร้าในห้างของคุณเจมส์ได้โดยที่คุณเจมส์อยู่หนองคาย ในทำนองเดียวกันพี่มนตรีอยู่ยะลาพี่มนตรีมีน้ำบูดู คุณเจมส์สามารถที่จะอุดหนุนน้ำบูดูของพี่มนตรีไปสู่หนองคายได้ นี่คือโอกาสของพวกเราครับเพื่อนๆแต่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรากำลังทำอะไร แล้วทำแล้วเราได้อะไร พอเรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเราได้อะไรแล้วเราก็ลงมือเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วเราก็จะกลายมาเป็นเจ้าของห้างร้านที่มีคุณภาพได้ เป็นห้างร้านที่สามารถเติบโตได้ อยากลงทุนสองร้อย หกร้อยบาทถูกมากอันนี้อันนี้การที่ลงทุนหกร้อยบาทตรงนี้มันเป็นแค่ค่าลิขสิทธิ์ครับเพื่อนๆมันไม่สามารถทำให้คุณร่ำรวยได้คุณเท่ากับว่าคุณซื้อคุณซื้อหกร้อยบาทเนี่ย คุณซื้อห้างมาแล้วหนึ่งห้าง แต่คุณทำยังไงให้โตเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องหาข้อมูลหาความรู้มาพัฒนาห้างร้านนั้นให้เติบโตให้สวยงาม อ่านหนังสือ หนังสือเป็นส่วนประกอบหนึ่ง เพื่อนเราที่อยู่บนเนี้ยเหมือนที่บางทีเข้ามาเสือกเนี่ย ก็เป็นการแบ่งปันวิธีรู้วิแบ่งปันความรู้ได้โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ ทำยังไงห้างให้ของเราได้เติบโตเอาสมมติว่าคุณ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 อาจารย์อาจารย์เก่งเนี่ย ซื้อน้ำปลาร้าของของคุณเจมไปแล้วคุณและได้สิทธิ์การที่จะ ใช้หนังสือเลือกที่จะรวยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกก่อนไงครับพอเราได้สิทธิ์ที่จะได้ห้างมาแล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้ห้างของเราเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป